สวัสดีครับวันนี้เราก็ได้มาเจอกับเกมตัวของถังซานนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำการนะครับแนะนำในการจัดทีมตีบอสของตู้หวีเฮ้ากันนั่นเองนะนะครับก็มีหลายคนเนี่ยนะครับก็สอบถามเข้ามานะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้ทำตัวของคลิปสอนตีบอสแล้วเหรอนะครับต้องบอกว่าทำอยู่นะครับแต่ว่าพอดีว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับคือผมลงให้ไม่ทันถูกไหมนะครับก็ทำนู่นทำนี่มาแล้วก็ตัวเกมเนี่ยเขาก็ทำการอัปเดตมาด้วยนะครับผมก็เลยแบบว่ารอทีเดียวเลยแล้วกันนะครับหลังจากนี้นะนะครับก็คือจะเป็นตัวของทีมเดี่ยวทีมคู่ไปเลยนะครับประมาณนั้นนะครับก็พร้อมกันไปเลยนั่นเองนะเพราะว่าผมนะครับก็ไม่ได้แบบว่าสอนนานขนาดนั้นถูกไหมนะครับส่วนใหญ่เราก็ตีแบบว่า skip กันอยู่แล้วนะครับประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูตัวของทีมเดี่ยวก่อนนะครับว่าตัวของทีมเดี่ยวเนี่ยผมจัดทีมเป็นยังไงนะครับแล้วก็ตัวของ buff เนี่ยผมใช้อะไรยังไงนะครับอ่ะมาดูกันนะครับก็นี่เลยนะครับซึ่งตัวของ buff ก่อนละกันนะนะครับ buff เนี่ยผมจะเลือกใช้เป็นตัวของ buff อ่า เอช พี ขั้นสูงนะนะครับคีขั้นสูงนะครับ เอ ที เค ทั่วไปขั้นสูงนะครับแล้วก็เป็นตัวของ skill วิญญาณขั้นสูงนั่นเองนะนะครับก็จะเป็นตัวของ buff ที่ผมเลือกมาทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตัวของทีมนะครับอาทีมเนี่ยผมจะเลือกใช้ประมาณนี้นะครับก็เป็นตัวของโพเซซีนะครับยืนตำแหน่งเนี่ยก็ตามนี้เลยนะนะครับแล้วก็เป็นตัวของปูกระบีนะครับถังอู่ถงนะครับแล้วก็เป็นตัวของหวีเฮานะนะครับแล้วก็เป็นตัวของถังเฉินนะครับแล้วก็เป็นตัวของเสี่ยวอู่ร่างอาชูรานั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ตัวของคอที่ผมเลือกใช้เนี่ยจะเป็นตัวของคออ่าของถังอูถงเลยนะครับอาวุธลับเนี่ยผมก็เลือกใช้เป็นตัวของหงฟินิกซ์นะครับแล้วก็เป็นตัวของอ่าขนนกยุงนะครับตามนี้เลยเนาะนะครับอ่าแล้วก็เป็นตัวของอ่าระเบิดลูกปลายอะไรแบบนี้นะครับอ่าซึ่งก็แนะนำเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับแล้วก็ตัวของ อ่าวงแหวนนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูวงแหวนก่อนคลิปเนี่ยก็น่าจะยาวนิดนึงแล้วกันนะครับเออก็แบบทีเดียวเลยเนาะรวบรัดไปเลยนะครับก็เดี๋ยวพยายามแบบรีบทำแล้วก็รีบลงให้นะครับเพื่อที่จะไปแบบตีทำ damage กันนะนะครับอ่าซึ่งตัวของวงแหวนเนี่ยนะครับถ้าเป็นตัวของอาหวีเฮาเนี่ยนะครับผมจะใส่เป็นตัวของวงแหวนจิ้งจอกให้นะนะครับเพราะว่าตัวของ damage หลักเนี่ยนะครับคือมีอยู่สองตัวนะครับจะเป็นตัวของถังอูถงนะครับแล้วก็เป็นตัวของหวีเฮานะครับถ้าหวีเฮาเราใส่เป็นตัวของจิ้งจอกเนี่ยมันจะได้เป็น crit damage ไงนะครับเนี่ยอ่าซึ่งเราจะตีแรงนะครับประมาณนั้นนะแล้วก็ที่เหลือนะครับก็ใส่ตามมีตามเกิดได้เลยนะครับถ้าใครที่ทำตัวของวงแหวนจิ้งจอกมาน้อยเนี่ยนะครับก็ใส่ตามผมได้นะนะครับอย่างตัวของเสี่ยวอู่ผมเนี่ยผมก็ไปใช้ตัวของวงแหวนเสือนะครับประมาณนั้นนะครับเอาตัวของวงแหวนคีเนี่ยให้ตัวของหวีเฮาไงนะครับเพราะว่าตัวของหวีเฮาเนี่ยคือทำ damage เยอะกว่าเสี่ยวอู่นะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็ตัวของถังเฉินก็ ใส่เป็นงูแทนนะครับนี่แล้วก็ปะปนเป็นจิ้งจอกไปนะครับที่เหลือก็ตามสายเลยนะครับเสือก็เสือนะครับแมงป่องก็แมงป่องนะครับอ่าประมาณนั้นกระดูกก็ตามมีตามเกิดนะครับซึ่งตัวของกระดูกเนี่ยผมก็ยังไม่มีตัวของกระดูกแดงนะนะครับการ์ดก็ตามมีตามเกิดเช่นเดียวกันนะครับอ่าแล้วก็ตัวของลิงก์นะครับก็อ่ะตามมีตามเกิดเหมือนกันนะครับใครดวงดีใครทำดาวได้เยอะก็สามารถยัดตัวละครไปได้เลยนั่นเองนะนะครับอ่าประมาณนั้นนะครับก็สำหรับตัวของอาวุธประจำตัวเนี่ยก็ประมาณหนึ่งดาวนะนะครับผมอ่าแล้วก็ตัวของตัวละครเนี่ยประมาณสองดาวนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเราไปดูตัวของ damage กันนะครับว่า damage เนี่ยมันจะประมาณไหนอะไรยังไงนะต้องบอกว่าตัวของทีมเดียวเนี่ยนะครับก็ผมทำ damage ไปประมาณหกสิบกว่าล้านได้มั้งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลอง skip ไปนะครับนี่ซึ่งตัวของทีมเนี่ยนะครับของเราเนี่ยยืนได้นะนะครับไม่ต้องห่วงนะนะครับอ่ะแล้วก็ตัวของ damage เนี่ยมันจะอยู่ประมาณหกสิบเอ็ดล้านนะครับถ้าเราดวงดีๆหน่อยเนี่ยก็น่าจะอ่าเพิ่มไปเยอะกว่านี้นิดหน่อยแหละนะครับประมาณสักหกสิบสอง หกสิบสามหรือไม่ก็หกสิบห้านะครับประมาณนั้นนะครับแต่ว่าผมขี้เกียจกดแล้วไงนะครับผมก็เอาแค่ประมาณหกสิบกว่าล้านก็พอแล้วนะครับเพราะว่ามันก็ได้ของที่สำคัญหมดแล้วนะครับที่เหลือมันก็จะเป็นตัวของเพชรแล้วก็เป็นตัวของ อ่าตั๋วสุ่มอาวุธประจำตัวใช่ไหมนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ หนึ่งร้อย เอ็ม อ่ะนะครับผมก็เลยไม่เอานะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเจ็ดสิบล้านนะครับเจ็ดสิบล้านเนี่ยมันก็ได้เพียงแค่ห้าสิบนะครับผมก็เลยแบบอ่าไม่ฝืนนี่หว่านะครับมันเหนื่อยนะครับก็ limit เนี่ยมันน่าจะประมาณนี้แหละนะครับที่ผมทำได้นะซึ่งมันก็ไม่น่าจะเกินหกสิบห้าล้านหรอกนะครับเนี่ย damage มันก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งเราก็ต้องกดไปเรื่อยๆนะนะครับกดไปจนกว่ามันจะเจอรอบที่แบบมันดีนะครับอ่าซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันจะแบบเจอตอนไหนอะไรยังไงนะครับเราก็ กดไปเรื่อยๆนะครับมันก็อยู่ที่ของมันอยู่ที่ดาวตัวละครด้วยนะครับถ้าตัวของ วี ห้า เราดาวเยอะเนี่ยมันก็ทำ damage ได้ไม่ยากนะครับหรือว่าเป็นตัวของถังอูถงอะไรเงี้ยซึ่งตัวของ damage เนี่ยมันก็จะแกว่งอยู่ประมาณนี้นะครับอ่าห้าสิบกว่าล้านสี่สิบกว่าล้านอะไรอย่างนี้หรือไม่ก็ประมาณหกสิบล้านอะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ว่าขึ้นหกสิบล้านเนี่ยน่าจะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับเออซึ่งผมก็ได้มาได้ไงก็ไม่รู้นะนะครับกด skip ไป skip มานะครับแล้วมันก็ได้มาเองนะครับอาจจะต้องแบบว่าให้ตัวของอาวุธลับเนี่ยมันทำงานตัวของเอฟเฟกต์ตีเบิลนะครับประมาณนั้นนะนะครับซึ่งผมเนี่ยใส่มาแค่อันเดียวไงนะครับนี่อ่าก็จะเป็นตัวของดอกบัวนะครับที่สามารถแบบช่วยให้ตัวละครที่มีพลังโจมตีสูงสุดเนี่ยมันตีเบิ้ลได้นะครับก็มีอยู่แค่ออฟเดียวเลยนะครับที่เหลือมันก็จะเป็นแบบพวกเพิ่มพลังงานนู่นนี่นั่นเพิ่มโล่นะครับซึ่งมันก็สุ่มหามาไม่ได้นะครับอ่ะผมก็เลยต้องใส่ไปแค่อันเดียวนะครับอ่าเนี่ยเราก็กด skip ไปเรื่อยๆนะครับอ่ะประมาณนี้เนี่ย damage มันก็จะอยู่ประมาณเนี้ยนะครับเออมันยากนะนะครับผมกว่าจะขึ้นหกสิบล้านได้เนี่ยนะครับเต็มกลืนเลยนะนะครับประมาณห้าสิบแปดล้านห้าสิบเก้าล้านเนี่ยก็ถือว่าหรูแล้วนะครับผมเพราะว่าดาวของเรามันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับเนี่ยเราก็กดไปเรื่อยๆนะ อ่าเนี่ยเห็นป่ะนะครับห้าสิบหกแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นไปแบบเรื่อยๆมันอยู่ที่จังหวะอยู่ที่ดวงเลยนะครับว่าอ่าตัวละครของเราตีติดคีย์ไหมแล้วก็อ่าทำงานตัวของเอฟเฟกต์อาวุธลับหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับโอ้โหมันขึ้นอยู่หลายปัจจัยเลยนะนะครับประมาณนั้นเนี่ยเราก็กดไปเรื่อยๆนะครับอ่าซึ่งก็ผ่านไปละทีมแรกนะครับอันนี้คือทีมแรกนะนะครับผมเป็นทีมเดี่ยวนะครับผมอ่าประมาณนี้เลยนะนะครับอ่าต่อมานะครับเป็นตัวของทีมคู่กันบ้างนะครับซึ่งตัวของทีมคู่เนี่ยเราใช้เป็นทีมอะไรแบบไหนยังไงบ้างนะครับแล้วก็ buff นะนะครับ buff เนี่ยผมก็ spoil เลยละกันนะครับก็ใช้เหมือนกับตัวของทีมหนึ่งนั่นแหละนะครับเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับก็จะเป็นตัวของ เอช พี ขั้นสูงนะนะครับคีขั้นสูงนะครับ เอ ที เค ทั่วไปขั้นสูงนะครับแล้วก็เป็นตัวของ skill วิญญาณขั้นสูงนั่นเองนะนะครับแค่นี้เลยนะครับผมอ่าแล้วก็ตัวของทีมนะครับมาดูทีมกันนะครับว่าทีมเป็นยังไงนะครับทีมแรกเนี่ยจะเหมือนกับตัวของอ่าทีมตีบอสเดี่ยวเลยนะครับเพราะว่ามันการันตีไงว่าตัวละครเราเนี่ยไม่ตายแน่นอนนะครับแล้วก็ทำ damage ได้เยอะนะครับแต่ว่าตัวของอาวุธลับเนี่ยผมจะเปลี่ยนนะเพราะว่าอะไรนะครับทำไมผมถึงต้องเปลี่ยนเนี่ยนะครับเพราะว่าตัวของทีมที่สองเนี่ยนะครับมันยืนไม่ได้นะครับผมแล้วผมก็ลอง test นู่นนี่นั่นดูนะครับซึ่งผมเนี่ยลองถอดตัวของอาวุธลับนะครับอ่าตัวของหงฟีนิกซ์ออกไปเนี่ยนะครับคือทีมเนี่ยมันยังยืนได้อยู่นะครับผมก็เลยโยกไปให้กับตัวของทีมที่สองนั่นเองนะนะครับแล้วก็ตัวของอาวุธลับที่เหลือเนี่ยก็จะใช้เป็นประมาณนี้นะนะครับอ่าดอกบัวนะครับแล้วก็เป็นตัวของระเบิดลูกปลายนะครับเข็มทองใช่ไหมเข็มดวงมังกรเออประมาณนั้นนะครับก็เข็มดวงมังกรก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันจะบวกตัวของคีให้นะครับอ่าคีให้กับตัวของทีมเราทั้งหมดนะนะครับถ้าใครที่ทำมาจนถึงเลเวลแปดใช่ไหมนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าแล้วก็เป็นตัวของระเบิดลูกปลายนะครับที่ damage ของเรามันจะบวกถาวรนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับทั้งทีมเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวของดอกบัวนะครับเออซึ่งตัวของดอกบัวเนี่ยผมเอาแค่ buff แดงนะนะครับให้ตัวละครมันตีเบิ้ลนะครับจริงๆคืออยากจะใส่ตัวของเข็มดอกสาลี่มานะครับเพราะว่าตัวของดาวเนี่ยมันเยอะกว่านะครับซึ่งมันก็จะบวกตัวของ stack แบบพวก เอ ที เค อะไรเงี้ยนะครับมันจะเยอะกว่านะครับแต่ว่าผมเอาตัวของเอฟเฟกต์อ่าสีแดงไงนะครับก็เลยใส่เป็นดอกบัวมานะครับอ่าประมาณนี้นะครับคอก็เหมือนเดิมเลยนะครับคอเป็นตัวของถังอูถงเนาะนะครับอ่ะ skill เออผมลืมให้ดู skill ได้ยังไงนะครับอ่ะการตั้งค่า skill เนี่ยก็เหมือนกับตัวของอ่าทีมตีบอสเดี่ยวเลยนะนะครับเหมือนกันนะครับอ่าก็ถ้าใครที่ดูไม่ทันนะครับก็อ่าใช้ตัวของอันนี้ได้เลยนะนะครับผมเพราะว่าตัวของทีมเดี่ยวผมรู้สึกว่าน่าจะไม่ได้เปิดให้ดูนะนะครับขออภัยด้วยนะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็นตัวของอ่าทีมแรกนะนะครับต่อมาเป็นตัวของอ่าทีมที่สองกันบ้างนะครับทีมนี้นะครับผมผมใช้เป็นตัวของคอนะครับของทูตสวรรค์หกปีกนั่นเองนะหรือว่าเป็นตัวของ เซียนเต้าหลิวเนาะนะครับอ่าแล้วก็ตัวของอาวุธลับนะครับนี่เลยนะครับอ่าก็ใช้ประมาณนี้ ซึ่งผมต้องบอกว่าตัวของตัวละครทีมสองเนี่ยมันยืนยากถูกไหมนะครับถ้าใครที่เป็นสายฟรีนะนะครับอ่าสายฟรีสายเติมน้อยสายเติมแบบยี่สิบบาทอะไรเงี้ยนะครับตัวละครที่เราจะไปยืนทีมสองได้เนี่ยมันแทบจะแบบไม่มีเลยนะครับน้อยมากนะครับผมอ่าต้องเป็นตัวละครแบบพวก limited แล้วก็เป็นตัวละครที่มันช่วยทีมได้ดีอะนะครับถึงจะเอามายืนได้นะครับเออเพราะว่าตัวของถังซานอ่าร่างเทพเนี่ยคือยังไม่มาถูกไหมนะครับมันก็เลยแบบเล่นกันยากนะครับอ่าก็ใช้เป็นตัวของอาวุธลับหงเนี่ยช่วยนะครับเพราะว่ามันจะ buff เกราะให้ไงนะครับอ่าแล้วก็เป็นตัวของอ่าขนนกยุงนะครับที่ combo กับตัวของม้าศูนย์ได้นะครับก็ถ้าม้าศูนย์ของเราเนี่ย buff เกราะไปใช่ไหมนะครับซึ่งตัวของอาวุธลับอ่าขนนกยุงเนี่ยจะทำงานเลยนะครับก็จะทำการแบบฮิวเลือดตัวของแถวหน้าเราได้รวมไปถึงตัวของเซียนเต้าหลิวด้วยนะครับที่ช่วยให้ตัวของทีมของเราเนี่ยมันฮิวแรงขึ้นนะครับก็จะเป็นตัวของคอถูกไหมนะครับแล้วก็บวกตัวของ Max เอช พี ด้วยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัวของเซียนเต้าหลิวเองเนี่ยนะครับก็มีตัวของ skill หรือว่า passive ที่แบบคอยฮิวเพื่อนได้แบบคอยเด้งเลือดได้อะไรแบบนี้นะครับซึ่งเรานะครับก็เลยแบบเล่นได้ง่ายนั่นเองนะนะครับถ้าใครที่ไม่ได้ปั้นมาก็อาจจะเล่นลำบากนิดหน่อยแหละนะครับก็อาจจะต้องไปหาทีมอื่นเอานะครับประมาณนั้นนะครับอ่ะคอที่ผมได้ใช้มาก็ประมาณนี้เนาะนะครับอาวุธลับก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวของการตั้งค่า skill นะครับผมก็ตั้งค่าประมาณนี้เลยนะนะครับอ่ะเป็นตัวของปิปิตงนะครับมาสู่นะครับลงหลงนะครับแล้วก็เป็นตัวของหวีเฮ้านะครับแล้วก็เป็นอ่าหกปีกนะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นตัวของเซียนเต้าหลิวนั่นเองนะนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับก็ตำแหน่งการยืนก็แบบนี้เลยนะครับก็ยืนตามผมได้เลยนะนะครับซึ่งตัวของทีมนี้เนี่ยนะครับคือจะมีจังหวะที่ตายบ้างนะครับผมแล้วก็มีจังหวะที่ไม่ตายก็มีนะครับแต่ว่ามันมีน้อยนะนะครับจังหวะแบบนั้นนะครับก็ถือว่าแบบโอเคแหละนะครับทำ damage ได้นะครับเออก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวผมจะกด skip ให้ดูก่อนนะครับเป็นสคริปต์แบบว่าแบบนี้นะนะครับเราจะได้เห็นนะครับว่าเออมันยืนได้กี่รอบนะครับนี่อ่ะก็อ่าสำหรับตัวของทีมสองเนี่ยนะครับเราจะยืนได้ประมาณสิบรอบนี่เห็นไหมนะครับแล้วก็ตัวละครเนี่ยนะครับตายไปประมาณหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ damage ก็จะประมาณนี้แหละนะครับเราก็ทำ damage ไปเรื่อยๆนะครับกด skip ไปเรื่อยๆนะครับประมาณนั้นนะนะครับก็น่าจะได้ damage ที่ดีนะครับเนี่ยอ่าประมาณนี้เห็นไหมนะครับอ่ายืนได้สิบ turn นะนะครับผมอ่ะก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับที่เหลือก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่กรรมเลยนะครับว่าเราจะทำ damage ได้เยอะไหมนะครับผมอ่ะเนี่ยตามนี้นะครับผมอ่าซึ่งผมก็เพิ่งแบบอ่ จัดทีมเสร็จอะไรเสร็จนะครับผมก็เลยแบบทำคลิปให้เลยนะครับเนี่ยลอง test ดูเรียบร้อยนะครับก็น่าจะได้แหละนะครับผมก็อยู่ที่ดวงแล้วนะอย่างที่ผมบอกนะครับเนี่ยอ่ะแบบเนี้ยเห็นไหมรอบนี้ก็ตายไปประมาณ สาม ตัว แต่ว่า damage เนี่ยดีกว่าเดิมนะเห็นไหมอ่าซึ่งมันก็บอกไม่ได้นะครับว่าเออเราจะรีด damage ได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ารอบเมื่อกี้นี้คือตัวละครเราเนี่ยตายไป สาม ตัวใช่ไหมถ้าเป็นรอบที่แบบมัน perfect อะตัวละครไม่ตายนะครับคีบ่อยๆแบบอ่าตัวของเอฟเฟกต์อาวุธลับทำงานแบบทุกรอบอะไรอย่างเงี้ยน่าจะทำ damage ได้แบบ full ๆเลยนะครับแต่ก็ต้องไปกด skip เรื่อยๆเอานะครับอย่างที่ผมบอกนะนะครับเนี่ยเราก็กดไปเรื่อยๆนะครับกดไปจนกว่าเราแบบจะพอใจอะนะครับว่าเออเราแบบเอา damage แค่นี้ หรือว่าไม่หลุด top สิบ ก็โอเคแล้วอะไรแบบนี้นะครับก็โดยรวมประมาณนี้นะครับอ่าโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมว่าผมน่าจะเอาแค่ไม่หลุด top สิบ ก็น่าจะพอแล้วนะเพราะว่าตัวของ damage ที่ผมทำได้ในนะตอนนี้เนี่ยก็ประมาณอ่าหนึ่งร้อยสามสิบล้านนะครับอ่าซึ่งอันดับสิบเนี่ยประมาณเก้าสิบห้าล้านนะครับก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะหลุด top สิบไหมนะครับถ้าหลุด top สิบ ก็อาจจะต้องทำใจนะครับเพราะว่าเราก็ทำเต็มที่แล้วนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะลองเอาไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับโอเคก็สำหรับตัวของคลิปนี้นะครับน่าจะมีแค่นี้เลยสำหรับใครที่รออยู่นะครับคลิปตีบอสใช่ไหมหรือว่าทำการแนะนำตีบอสเนี่ยผมก็ทำให้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับแต่ว่าหลังจากนี้นะครับเราก็รอให้ตัวของ buff เนี่ยมันครบก่อนนะครับทั้งคู่เลยนะครับอ่าประมาณนั้นนะนะครับก็ถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนกันไปก่อนสวัสดีครับ